สวัสดีค่ะ เออเขามืดแถวโอ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม ไม่มีใครมาเลย นั่งชิว นั่งตากลม ลมร้อน ตะกี้มันยังมีลมอยู่นะ มันหายไปไหนหมดละ หน้ามืดเลย ดำมืด หน้าสด ไม่มีฟิลเตอร์ กินข้าวเหนียวแล้วอืดท้อง ออกมาไลฟ์สดจ้า วันเสาร์ วันเสาร์ มันหายเป็น มันหายเป็นหนองหรือยัง เอามาดูสิ
ยัง
เอามาดูสิลูก
ยัง
โอ้ย
แต่มีน้องหนอนอยู่
ตรงไหนอ่ะ อย่าเอามือไปแคะมันสิ
ไม่ได้แคะมาจับจับ
เวลาหนูจับอ่ะมันติดเชื้อ เพราะว่ามือไม่ได้ล้าง อย่าไปเอาไปจับมาก สวัสดีค่ะ มาทักทายกันคุยกันเล่นๆชิวๆค่ะ เด็กน้อย มาดูซิเด็กน้อย มันก็บวมหลายแท้เอามาเบิ่งนะเอา มันถือขานี่ขูดวะ ขากางเกงขูด มันเป็นหนองตัวนี่โอ มันต้องขูดแผลออกแล้วมั้งเนี่ย
ขูดยังไง
ขูดแล้วขูด เธอร้องขี้แตกแน่
ขูดแบบไหนอะ
ขูดเนื้อที่มันเป็นแผลที่มันเปื่อยอ่ะ ที่มันเป็นหนองออกอ่ะ แล้วก็ถึงจะใส่ยาใหม่ได้ มานั่งเล่นนะบ้านชิวๆค่ะ ตอนเย็นมันเป็นหนองไหมลูก โอ้ต้องเอาอันข้าวต้มมัด
ป้ายออก
มันมีอันน้ำเกลือ อยู่ข้างกำแพงนะ
ให้ฉีดฉีดฉีดแบบให้หนองหายอ่ะ
เอา เอา เอาตรงไหนที่มันเป็นไอ้นั่นน่ะ หนูก็เอาไอ้นี่ทาทาเช็ดเช็ดออกอะที่เป็นหนองอะ แล้วก็ค่อยทายา เพราะว่าโอทายาอย่างนี้มันไม่ถึงแผลไง มันก็ทำให้แผลมันบวม มันเป็นหนอง
เดี๋ยวเอาไปล้างตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้ เอามาล้างได้ น้ำ น้ำเกลืออยู่ข้างกำแพงข้างบ้านน่ะ
โอ้
นั่นแหละ เอาข้าวต้มบัตรทา
แค่ขูดเหรอ
มานั่งเล่นหน้าบ้านกันค่ะ ฝนบ่ตก ฝนน่าจะถิ่มช่วงแล้ว ถิ่มช่วงถิ่มหยังแล้ว มีแต่ความแห้งแล้งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยาย Nittaya หนึ่งสอง ยายพาแซบค่ะ อืม นั่งดูชาวบ้านชาวช่องเขาผ่านไปผ่านมา นั่งดูอากาศดีๆ มันคืออะไรอ่ะ <laughs> ฟิลเตอร์ป่ะ อืม โอ้ยแผลจะไปได้ยา กะขี้คร้านค่ะ ไปเอาหญ้าออกจากบักนาว อากาศดีดีแต่ว่าหันขี้คร้านบัดนี้ ออกมานั่งไลฟ์สด อากาศดีเหมาะแก่การทำสวน โอ้ยเจ้าก็อย่าเปิด อันนั้นตัวน้องมันก็เสียงเข่าของข่อยตัว เป็นยังไงอะมันต้องเอาน้ำเกลือให้แผลมัน
น้ำเกลือนี่เหลือนิดเดียว
อะไรให้แผลมันเปิด เด็กหน่อยหกล้มค่ะ เตะซ้อมบอลบ่ได้จักมื้อละ หนูจะเท หนูต้องเอาเออข้าวต้มบัตรนั่นแหละลูก จุ่มให้มันชุ่มชุ่มใช่ ให้มันชุ่มชุ่มก่อน สวัสดีค่ะ ผู้เฒ่า คุณยาย ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ
เหลืองอืออะ
นั่นแหละ ตรงไหนที่มันเป็นหนองอะหนูเขี่ยเขี่ยออก เพราะมันเป็นแผล โอ้คือเป็นแผลหายสาแท้
แต่ก่อนเราเป็นน้ำหนองไม่ดีนะ
เอาน้ำหนองไม่ดี ถ้าน้ำหนองไม่ดีมันก็จะทำให้เป็นแผลหายช้า
เป็นแผลเขาเนี่ยเกือบทุกครั้งอ่ะที่เป็นอ่ะ
เดินบ่อยก็ทำให้
ห้าหกเดือนอ่ะว่า
เออ เดินบ่อยมันก็ทำให้แผลหายช้าด้วย
ถึงหายอ่ะ
นี่อากาศเหมาะแก่การไปเอาหญ้าออกจากมะนาว แต่ทำไมป้าขี้เกียจจัง ออกมาไลฟ์เอาสักสิบนาที สิบนาทียี่สิบนาที
โหเหลืองอือกว่าขี้หูอ่ะ
นั่นแหละแค่ออกลูกแล้วมันถึงจะทายาถึง
มันไม่ใช่แสบแล้วป่ะมันจะรู้สึกเสียวอ่ะ
ค่อยๆเพราะว่าเพราะว่าถ้าคนอื่นทำให้แล้วหนูจะเจ็บไง เพราะว่าไม่รู้ว่าตรงไหนมันตื้นลึกหนาบางแค่ไหน
แล้วก้านเทน้ำล้างได้ไหมวะ
ไม่ได้เอาน้ำเกลือนั่นเนี่ยฮะ
เออว่ะ ถ้าเทน้ำล้างมันยิ่งแสบอีก
เออเอาน้ำเกลือค่อยๆเช็ดออกตรงไหนที่มันเป็นหนองที่มันแผลมันทายาแล้วมันเปื่อยอ่ะ
ยามันก็แรงเหมือนกันนะ
อืม สวัสดีสวัสดีปี
ปี
ใหม่
ใหม่
สดใสสดใส อากาศดีดี นั่งดูชาวบ้านขับรถผ่านไปผ่านมา นั่งดูเขา แต่ละบ้านเข้าออก อืม
ที่หูทำไมที่หูใครวะทำไมเหลืองจัง
บ้านนี้ อืมเขามาดูบ้าน เขามาขับรถเลาะดูบ้านกัน
แต่นี่เขาเรียกว่า
นั่นไงเขาเป็นในซอยในหมู่บ้านบ้านจัดสรร ขายดีค่ะเฮ็ดขึ้นเท่าใดก็บ่พอขาย อืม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 
เริ่มเห็นแผลแล้วค่ะ
นั่นแหละลูกต้องให้มันต้องให้มันอย่างนั้นแหละ หนูค่อยๆเขี่ยออกเอง
แล้วก็อันนั้นแห้งเขียว
ไม่ให้มันเอาให้มันรอบๆก่อนให้มันเปิดทุกแผลรอบๆก่อน
อันนี้ไม่มีหนองเลยนะ
อ๋อเหรออันแหละเอาน้ำเกลือ
ข้างบนจะหายละ
เหรอ แหละน้ำเกลือ
ใกล้จะหายแล้วแต่ข้างล่างยังไม่หาย
เอาน้ำเกลือเช็ด เอาน้ำเกลือเช็ด เช็ดล้างน้ำเกลือออก
มัน ทำไมมันตรงกันจังอะ
เออก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเธอล้มยังไงล้มลงอีท่าไหน
ตรงเป๊ะเลย เนี่ยลงแบบฟุบเหมือนสไลด์เขาอะ
อ๋อมันก็เลยถูไปกับพื้น
ฟุบ เออ
สไลด์หัวเข่าเหรอ
ที่แรกก็ลุกไม่ได้นะนั่งแบบนั่งคุกเข่าเนี่ย ให้เลือดมันเนี่ยแบบนี้ ให้เลือดมัน ไหลแบบตรงๆอะ
แล้วใครมาขึ้น
ไม่ ทีแรกมันก็ลุกเองได้อยู่
อ่ะไม่มีเพื่อนช่วยเลยเหรอ
ไม่ไม่อยู่
หืม
หนูก็งง เดินเดินมาดูเฉยๆเออ
แต่ไม่มีใครช่วย
หนูลุกเอง ดีแต่เพื่อนคนหนึ่งพาไปห้องพักครูอยู่พาไปทำแผล
ใคร
บาส
เหรอแล้วเพื่อนคนอื่นเดินไปดูแล้วก็ไป
ใช่
ว้า
แบบนี้ทุกครั้ง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมเขาไม่ช่วย
คนอื่นเขาก็ไม่ช่วยตัวเองเป็นคนอื่นเขาก็ช่วย
เหรอ
ใช่
แล้วโอไม่ช่วยเพื่อนก่อนหรือเปล่า
ช่วย ช่วยทำแผลอยู่ตลอด
อืม อันและอันและเคลียร์ออกอันไหนที่มันเป็นแผล ที่เป็นเนื้อเปิดแล้วมันจะได้ทายามจะได้ถึงลูก
ขี้หัวใครอ่ะ
อืม มันต้องอย่างนั้น เวลาหนูทายาหนูก็บีบใส่ cotton bud อ่ะมันจะได้ถึงถึง ใส่เพราะว่า
ไม่ปะอันก่อนทุกที เอาคัตติ้งบัตรอ่ะ
อืม
อันแบบไม่ใส่น้ำเกลือได้ไหม
นั่นแหละได้
เช็ดออกก่อน
เช็ดแล้วแล้วก็
แล้ว แล้วก็ค่อยทา
เออเพราะว่ามันจะได้ถึง
มันจะได้แบบหาย
ได้กี่นาทีแล้วเออแป๊บหนึ่งสิบนาทีแล้ว แต่ไม่มีคอมเมนต์เลย เอาสักยี่สิบนาที
ทำไมคนอื่นเขาแบบ มันนั่งคุยมีเป็นร้อยคนเลยอะปะ
อืมก็ช่องคนอื่นเขาดูคนดูเยอะไง อันนี้ช่องป้าไม่มีใครดูเพราะช่องใหม่มาก
ป้าเปิดยัง ยังไม่ถึงสามปีเลย
ยังไม่ถึงปีเลย
ถึง ถึงแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
อ๋อ
โอ้ยนกบินกลับบ้านเป็นฝูงใหญ่เลยอ่ะ
นั่น เดี๋ยวก็นี้ทีแล้วป่ะ
อืม ไม่เปิดยัง ออกมาไลฟ์ แบบหน้าสดเลย
แถบบวกถ้าใครกินข้าวอยู่ก็ไม่ต้อง กินข้าวอยู่น่าจะแบบ
อืม สิบนาทีแล้ว ไม่มีใครดูบ๊ายบาย ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศที่ บ้านนอก บ้านนา บรรยากาศ
โอ้
อันแรกเปิดแผลออก อ๋อไม่ได้เช็ดกล้องเลยช่องกล้องมัวมากเลย ก็ว่าอยู่ บ๊ายบาย เอ้าวางตรงไหนอะ <coughs>